สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทดลองทำ Excel นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า cat นะคะ ต่อไปก็พิมพ์คำว่า สิบ นะคะ แล้วเราก็จะทดลองแบบคำนวณดูนะคะ แบบใช้สูตรนะคะ ก่อนจะคำนวณต้องเท่ากับนะคะ เท่ากับเสร็จก็กดตัวเลขที่เราจะบวกหรือลบหรือคูณหรือหารนะคะ อันนี้ที่ยกตัวอย่างคือเท่ากับสามบวกสี่นะคะ ก็จะเป็นเจ็ด ส่วนตัวอันต่อไปคือลบนะคะ คือเท่ากับสี่ลบเก้านะคะ ก็จะติดลบห้านะคะ ส่วนต่อไปก็เป็นคูณนะคะ ก็คือเท่ากับหก ส่วนคูณเราต้องใช้เครื่องหมายดอกจันนะคะ ไม่ใช้ตัว x นะคะ เพราะว่ามันจะซ้ำกับเครื่องหมายอะค่ะ มันก็จะได้เท่ากับยี่สิบสี่นะคะ ต่อไปหารค่ะ เท่ากับห้า ห้าหารเจ็ด ห้าหารเจ็ดก็จะได้เท่านี้นะคะ ส่วนเครื่องหมายหารเราจะใช้ slash นะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะลองมาบวกแบบเยอะๆดูนะคะ แบบสามบวกห้าบวกเก้าบวกสามเก้าเนี่ยค่ะ ก็จะได้ห้าสิบหกนะคะ หรือว่าเราจะลดตัวเลขเราก็สามารถเปลี่ยนได้นะคะ แล้วผลรวมก็จะลดลงนะคะ ถ้าเราจะลดลงตัวเลขอะค่ะ ต่อไปนะคะก็จะลองแบบบวกแบบรวมผลรวมอะค่ะ แบบผลรวมอัตโนมัติเลยอะค่ะ พอเรากดตัวเลขที่เราต้องการเราก็ไปกดตรงผลรวมนะคะ แล้วก็เราก็จะได้เท่ากับหกสิบห้านะคะ ผลรวมออกมาอย่างนี้ ต่อไปเราก็ใส่สีนะคะ เผื่อแบบรวมผลรวมแล้วจะได้แบบจำง่ายนะคะ แบบจะไม่แบบไปงงกับตัวเลขที่เราหาค่ะ ต่อไปนะคะก็จะหาว่าเท่ากับสิบก็คือ ซี สี่ คูณเจ็ด เจ็ดก็คือ บี หก นะคะ ส่วนใครที่ยังไม่รู้นะคะว่า ซี สี่ บี หก มาจากไหนนะคะ ดูนะคะ สิบ มันอยู่ตรงแถวที่ C ก็สี่มันคือจากแนวนอนนะคะ ดู สี่ ก็คือแนวนอน C ก็คือแนวตั้ง ส่วนคูณเราก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นเครื่องหมาย เครื่องหมายสำหรับคูณ ส่วน บี หก ก็มาจากแนวตั้งคือ B แนวนอนคือหกนะคะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ